สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ อ่าก่อนอื่นก็ต้อง อ่า ขอโทษขออภัยเนาะที่ ตัวสรุปตัว ที่ ให้ไปก็ มีพลาดไปนิดนึงเนาะ ได้แค่ใกล้เคียงนะครับสำหรับ อ่าสองตัวบนแต่ว่าสูตรที่ ให้ตั้งแต่เริ่มต้นนะ อ่าก็มีสี่สี่นะครับเพียงแต่ว่า เวลาคัดตัดแล้วแอดจะไม่ชอบ เลขเบิ้ลก็เลยก็เลยต้อง อ่า คำนวณไปอีกทางหนึ่งเนาะต้องขออภัยด้วยจริงๆอ่ะว่าไปตามสูตรนะครับอ่าส่วนเลข จะมาตามสูตรที่เราคำนวณไหมก็ต้อง อ่าติดตามกันใน ไปเรื่อยๆนะครับเนาะ อ่าก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ มาว่ากัน ต่อนะครับสำหรับ ใครที่ยังติดตามนะครับต้องมีสักงวดหนึ่ง นะบางทีเราอาจจะ ผิดพลาดบางประการที่นำมา แล้วก็ต้องพยายามแก้ไขเปลี่ยนแปลงเนาะอ่ะ งวดนี้ก็พยายามเต็มที่นะหวังจะให้ทุกท่านได้มีโชคร่วมกัน นะวันนี้นำสูตร ล่างนะครับ สูตรสองตัวล่างเทียบสองสูตรนะครับมาเทียบกับแต้มเลยนะเพราะว่าสูตรแต้มเราก็เข้านะสูตร สิบล่างสองสูตรพลาดไปสูตรเดียวนะครับส่วนหน่วยล่างเข้าสองสูตรเลยเนาะเพียงแต่ว่าเวลา นำมาคัดเฟ้นเนี่ยมันก็ เปลี่ยนไปเพราะว่าสูตรพลาดไปสูตรสูตรมาครบงวดที่แล้วสูตรมาครบพลาดไป เข้าอยู่สูตรเดียวแอดก็เลยขอตัดทิ้งไปก่อน นะ ไม่เอามาร่วมนะงวดนี้สำหรับสูตรมาครบเนาะ เชื่อถือไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เนาะ สูตรปักหลักเราดีอยู่แล้วเนาะ อ่ะมาดูกันนะครับใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับนำสูตรไปใช้งานไม่ว่ากันนะครับให้ฟรีๆเลยสี่สิบ กว่างวดห้าสิบกว่างวดเนี่ยยังเดินนะหลักหลักสิบเนี่ย หลักหน่วยก็พอๆกัน มาดูหลักสิบสองสูตรนะหลักสิบใช้ยาวมากนะสูตรนี้ใช้เดินใช้เดินดีมากไม่พลาดเลยปกติแล้วก็เข้าเลขแปดเนาะ วันนี้คำนวณคำนวณแล้วได้หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามสำหรับสูตรแรก สูตรไฮไลท์ที่เราใช้ประจำ สูตรที่สอง สี่สิบ เจ็ดงวดนี้ ห้าเจ็ดแปดเก้าสองสาม จะเห็นได้ว่าตัวชนอยู่ที่สี่ตัวนะเจ็ดแปดเก้าสาม ตัวชน ส่วนหลักหน่วยเนี่ย หลักหน่วย สูตรงวดที่แล้วก็เข้าสองสูตรนี้เข้ามานะครับเข้ามาเพียงแต่ว่า เวลาเราจับหลักสิบมันไม่มีเลขแปด เลขแปดไม่ชนเนาะ ก็เลยได้แค่สามเก้า น่าเสียดายมาก อ่า อ่ะแปดกับสามก็ตัวเดียวกันนะ บางท่านบอก ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ขอให้ปัง ขอให้ไม่พลาดแล้วกันนะ วันนี้หลักหน่วยคำนวณได้สูตรแรกสี่ ห้า หก แปด ศูนย์ หนึ่งสูตรที่สอง หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ด เก้า เพราะฉะนั้นจะดูดีๆก็สูตรนี้ก็จะเป็นเลขคี่ซะส่วนใหญ่เห็นไหม อ่ามีเลขหกมากั้นแค่นั้นเอง นะ อ่าถือเป็นสูตรคู่คี่ได้ อ่า ทีนี้ก็ ดูตัวชนจะน้อย น้อยกว่าหลักสิบนะชนแค่สามตัวหนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ห้า หกจับคู่ชุดตรงๆสรุปก็คือ ในงวด สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับล่างตรงๆสรุป จับได้ สี่ สามสิบสอง สิบสอง ชุดตรงๆถ้าไม่คิดอะไรมากนะครับ ก็นำไปใช้งานสิบสองชุดนะครับบางท่านบาง สำนักเขาก็ให้เยอะกว่านี้เนาะอ่า อันนี้แอดก็ สิบสองชุดตรงๆนี้ก็ไม่มาก ทีนี้ก็มาตัด ตัดจากสูตรนะสูตรที่ยังเดินนะสูตร แต้มสองตัวล่างนี่ยังเดินต่อนะงวดที่แล้วก็เข้านะแต้ม แต้ม อ่าเจ็ดนะ เข้าแต้มเจ็ด วันนี้ก็ มาดูกัน สองสูตรสูตรนี้เดินหกสิบสี่ หกสิบห้างวดยังเดินต่อสูตรนี้ห้าสิบงวดก็ยังเดิน อ่ะเมื่อชนแล้วได้สี่แต้ม แต้มสี่แต้มหกแต้มหนึ่งแต้มสองคัดเฟ้น ถ้าเป็นเจ็ดก็เป็นเจ็ดห้าแต้มสอง เจ็ดหกเป็นแต้มสามไม่ได้เจ็ดหนึ่งเป็นแต้มแปดก็ไม่ได้ แปดหกเป็นแต้มสี่ แปดห้าแต้มสาม แปดหนึ่งแต้มเก้า ได้แค่แปดหกนะ เพราะฉะนั้น เก้าห้าแต้มสี่ เก้าหกแต้มห้า เก้าหนึ่งแต้มศูนย์ อ่าได้แค่เก้าห้า สามห้าแต้มแปด สามหกเป็นแต้มเก้า สามหนึ่งแต้มสี่เพราะฉะนั้น ชุดที่เข้าแต้มจะมีอยู่แค่ สี่ชุดสามหนึ่ง เก้าห้า แปดหก เจ็ดห้าอ่า อ่า จาก สิบสองชุดตรงๆเหลือแค่สี่ชุดเท่านั้นเอง จะมีมาให้เห็นไหมนะครับ แอดไม่อยากจะบอกว่าชอบตัวไหนเพราะว่าดูสีก็รู้นะ ดูสีก็รู้แล้วว่าแอดชอบตัวไหน นะครับ อ่าที่มาที่ไป ก็ เดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าชอบส่วนตัวก็คือ เก้าห้าเนาะ เพราะว่า ตัวเลขเมื่อเขามาแล้วเขาจะรันเขาจะ มาอยู่ซ้ำๆตัวเราตัวตัวเก่าๆตัวเดิมงวดที่แล้ว แปดห้าเห็นไหมแปดเก้าก็มาเห็นไหม อ่างวดนี้ถ้า ถ้าเป็นแปดหกอ่ะ มันก็ไม่น่าจะมาถึงสามงวดอ่ะ แอดคิดว่าน่าจะเป็นเก้าอันนี้นะความ การวิเคราะห์ของส่วนตัวเนาะ ส่วนจะมาหรือไม่มานั้นก็ต้อง ใช้วิจารณญาณนะครับต้องขออภัยช่วงนี้ อากาศไม่ค่อย จะคงที่เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับแอดก็ ยังไม่หายเป็นหวัดนะครับก็ต้องขออภัยที่ ไม่ได้ค่อยได้ลงลงคลิปนะครับ อ่ะประมาณนี้สำหรับสองตัวล่าง หวังเป็นอย่างยิ่งจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ต้อนรับปีใหม่ขอให้ เฮงๆปังๆรวยๆส่วนสมมุติว่าถ้าถามว่าถ้าชอบเลขวิ่งเลขเบิ้ลนะชอบตัวไหน ชอบเลขเก้าก็ระวังเก้าเก้าไว้แล้วกันเนาะอ่า มันน่า มันมันอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้าถ้ามันเบิ้ลมันหามนี่มันก็ไม่มาตามสูตรแล้วล่ะเนาะแต่ถ้า ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามแล้วก็ การันตีฟันธงชอบ ตามที่ สูตรออกมาแบบนี้เนาะ อ่าขอท่านโชคดี ร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ